สวัสดีครับ บ้านของ แม่เม้า สุดา ชื่นบาน นักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือสำหรับแม่เม้า สุดา ชื่นบาน ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบหก ปี เริ่มแววทางการแสดงตั้งแต่วัยเด็ก ได้ฝึกนาฏศิลป์และเข้าประกวดรำไทยในรายการแมวมองทางวิทยุ ททท จัดโดยสะอาดเปี่ยมพงลาน ราว พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทำให้มีโอกาสได้แสดงละครรำเป็นประจำทางทีวีช่องสี่ ยุคเริ่มแรก จบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีสันติราษฎร์บำรุง รุ่น พศสองพันห้าร้อยห้า เป็นนักร้องของวงดนตรีช้างแดง ซึ่งแม่เม้ามีลูกสาวสองคนชื่อว่าแหม่มพัชริดา โมเม นภัสสร ทั้งคู่เป็นนักร้องชื่อดังเดินตามรอยคุณแม่มาติดๆ ร้องเพลงเพราะไม่แพ้กันเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้แหม่มได้เคยเล่าว่า เนื่องจากคุณพ่อสมชายวัฒนาและคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่ที่เธอนั้นอายุได้เพียงสองขวบ จากนั้นเธอก็อยู่กับคุณแม่มาตลอด โดยที่คุณพ่อไม่ได้กลับเข้ามาดูแลในฐานะหัวหน้าครอบครัวอีกเลย หลังจากนั้นเมื่อเธออายุได้ สิบสาม ปี คุณแม่ก็แต่งงานใหม่ จึงทำให้เธอมีน้องสาวพ่อคือโมเม จากเหตุการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตกับการที่เด็กคนหนึ่งเจอกับปัญหาครอบครัวแตกแยก ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความโชคร้ายนั้น แต่สำหรับเหตุการณ์ที่ซ้ำรอยเดิม หลังจากที่แม่แต่งงานใหม่ได้ไม่กี่ปี ทำให้พ่อรู้สึกถึงความเสียใจ กับปัญหาเดียวกันนี้ ตอนที่คุณแม่กับคุณพ่อของโมเมต้องแยกทางกัน ถึงเขาจะไม่ใช่พ่อแท้ๆ แต่ด้วยความสงสารน้องสาวที่ยังเล็ก ซึ่งมันทำให้พี่มองย้อนกลับไปในอดีต ตอนที่พ่อแม่ของพี่ต้องแยกทางกัน หลังจากนั้นการดูแลลูกจึงเป็นหน้าที่ของคุณแม่แต่เพียงผู้เดียว ถึงแม้เราจะเหลือกันเพียงสามคนแม่ลูกก็ตาม แต่ครอบครัวของเราก็ไม่ได้ลำบาก เพราะคุณแม่ยังดูแลทุกอย่างในบ้าน รวมถึงการรับหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย และในวันนี้ทางเราจะพาทุกคนไปชมบ้านของ แม่เม้า ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในวัย เจ็ดสิบหก บอกเลยว่าบ้านน่าอยู่และบรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียว เพราะมีต้นไม้ล้อมรอบบ้านเต็มไปหมดเลยขอขอบคุณข่าวจากขบข่าวครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปข่าวใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ